สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็อยู่ที่ช่อง July NP Channel มื้อนี้เราก็ได้ไปซื้อปลาค่ะ ปลาดุก โลหนึ่งค่ะนี่ ก็ประมาณ 7-8 โตค่ะ ต่อโลหนึ่ง นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตัดหัว แล้วก็คว้านไส้ออก แล้วก็แล่เนาะค่ะ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาด ล้างไส้ ล้างพุง ล้างขี้ออก ล้างเลือดออกให้หมดเนาะค่ะ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งคือล้างน้ำเกลือค่ะ ล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะนี่ แล้วก็มาแล่ค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ นี่ มื้อนี้เราก็จิมาเฮ็ดปลาดุกแดดเดียวเนาะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าได้รสชาติค่ะ ก็เป็นการถนอมอาหารของคนโบราณเนาะค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะมีแค่น้ำปลากับน้ำตาลทรายแดงค่ะ แค่สองอย่าง เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะ การเฮ็ดปลาแดดเดียวนี่ก็มีหลายสูตรเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เราสิเฮ็ดสูตรนี่แหละค่ะ สูตรง่ายๆ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายแดง 1 ถ้วย เสร็จแล้วก็น้ำปลาค่ะ นี่ น้ำปลานี่ใส่ 3 ถ้วยค่ะ ทีนี้เราก็คนส่วนผสมให้ละลายค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมละลายแล้วนะคะ นี่ เรียบร้อย ส่วนผสมของเรา นี่ค่ะ ปลาที่เราล้างทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ล้างน้ำเกลือหนึ่งน้ำเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอามาจุ่มค่ะ จุ่มลงไปนะคะ แล้วก็จุ่มอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จุ่มลงไปประมาณ 10 วิค่ะ แล้วก็เอาขึ้น เอาขึ้นแล้วก็ไปตากค่ะบัดนี้ ใส่กระด้ง ตัวต่อไปค่ะ นี่ เวลาที่เราแช่โดนเกินไป มันก็อาจจะเค็มได้เนาะค่ะ เราก็ต้องแช่ประมาณนี้แหละค่ะ เอาไปลงจุ่มค่ะ ข้างละ 5 วิ แล้วก็เอาขึ้นเนาะค่ะ มันก็จะพอดี แล้วถ้ามีสูตรแบบหมักก็มีค่ะ แต่ว่าเราต้องเจือจางเกลือกับน้ำตาล ให้แบบว่าน้อยกว่านี้เนาะค่ะ นี่เป็นสูตรน้ำเกลือเนาะค่ะ โอ้ สูตรน้ำปลา บอกผิดค่ะ สูตรน้ำปลา <laughs> ก็มีหลายสูตรค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ บางคนก็ใส่เครื่องลงไปนำค่ะ ผงปรุงรสเอย งาเอย อิหยังจั่งซี้ค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ของเฮานี่ก็สูตรง่ายๆ ค่ะ สูตรน้ำเกลือก็มีเด้อค่ะ นี่ ปลาแดดเดียว การที่เฮาใส่อันน้ำตาลทรายแดงนี่สิให้สีปลาของเฮาเหลืองสวยนะคะ เวลาทอด แต่ว่าเราต้องใช้ไฟอ่อนๆ ในการทอดค่ะ ก็จะแลบ่ค่อยสวยนะคะ ในการตากปลาเนี่ยเนาะค่ะ เราก็สิตากเวลาประมาณ 9 โมงไปถึงบ่าย 2 เนาะค่ะ เพราะว่าจะเป็นแดดที่ดีนะในการตากปลาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตากปลากันค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตากใส่กระด้งเนาะค่ะ เดี๋ยวสักเที่ยงเราก็สิมากลับด้านอีกเนาะค่ะ กลับด้านปลาของเรา เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 โมงค่ะนี่ ปลาของเราก็แห้งได้ที่แล้วค่ะนี่ เห็นเนาะค่ะ เหลืองสวย เห็นบ่ค่ะ สวยงาม ประมาณเจ็ดแปดโตเนาะค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับปลาแดดเดียวของเฮามื้อนี้ค่ะ สีสันสวยงามค่ะ